สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับคุณครูเฟิร์นแล้วก็
คุณครูนวลค่ะ
คุณครูนวลอีกแล้วนะคะค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยวันเข้าพรรษาใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้คุณครูมีใบงานเกี่ยวกับปลูกพลังบวกสสส งดเหล้าเข้าพรรษามาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูคำชี้แจงของใบงานก่อนนะคะ ให้นักเรียนวงกลมของกินที่มีประโยชน์ และระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ทีนี้เด็กๆก็มาหาดูนะคะว่าของกินชนิดไหนที่กินแล้วมีประโยชน์นะคะเด็กๆลองหาดูนะคะ หาเจอไหมคะ แครอทเป็นของกินที่มีประโยชน์ไหมคะ ถ้ามีเด็กๆก็วงกลมรูปภาพแครอทนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูหาอีกได้ไหมคะว่าอะไรบ้างที่กินแล้วมีประโยชน์ค่ะ นมใช่ไหมคะวงกลม อะไรอีกนะ แตงโมใช่ไหมคะเด็กๆก็วงกลมที่รูปแตงโมนะคะ ต่อไปอะไรคะ น้ำใช่ไหมคะเด็กๆก็วงกลมนะคะ เมื่อเด็กๆวงกลมรูปภาพสิ่งของที่กินแล้วมีประโยชน์นะคะเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีรูปภาพ ให้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีรูปภาพใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปกับใบงานนะคะแล้วส่งมาให้คุณครูชื่นชมในไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย